สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับนี่รอก MIYA นะครับเป็นตระกูล AC ห้า SC นะครับตรงนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีมากนะครับรอกครับลูกค้าทำหล่นน้ำมานะครับ ล้างจระบีออกให้ใหม่เลยนะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะใช้งานได้ปกติดีนะครับจุดแรกนะครับตัวบอร์ดนะครับ บอกสายสายนะครับตัวเลขวิ่งขึ้นสมบูรณ์ดีนะครับ ตรงจุดนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัว ระบบชุดเฟืองขับภายในนะครับตัวมอเตอร์มอเตอร์มอเตอร์น้ำไม่เข้าไม่ถึงนะครับเพราะมีโอ เป็นชุดโอ ซีลกันน้ำนะครับตรงจุดนี้ผมไม่ได้รื้อออกนะชุดตัวบงตัวบอร์ดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ลูกยางมันเสียนะครับเลยผมเลือกไม่ไม่อยากรื้อนะครับลอกค่อนข้าง ใหม่มากนะครับสำหรับตัวรอกนะครับตัวบงบอร์ดไม่เข้าน้ำน้ำไม่มีเข้าเลยนะครับสำหรับตัว มอเตอร์มอเตอร์เพราะมีลูกยาง O-ring เป็นปะเก็นนะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับรุ่นนี้สำหรับตระกูล MIYA ดีมากนะครับ ล้างชุดเฟืองชุดเฟืองทดเฟืองกำลังใหม่นะครับจะ ถอดล้างให้ใหม่เลยจาระบีเริ่มมาสภาพด้วยนะครับเดี๋ยว test มอเตอร์ให้ดูนะครับมอเตอร์มอเตอร์สมบูรณ์ดีนะครับตัวระบบเบรกตัวนี้ระบบเบรกเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับ สมบูรณ์ทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับแรงมากนะครับรุ่นนี้นะครับมีแรงโหลดนะครับ มอเตอร์อ่าชุดชุดไฟฟ้าทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับมอเตอร์ครับ ปรับเบรกได้สมบูรณ์เลยนะครับ จะทำ อันนี้ manual นะครับระบบเบรกนะครับ มีแรงโหลดนะครับ ทำงานได้สมบูรณ์ดีเลยนะครับมอเตอร์แรงดีนะครับ อันนี้ทำงานสูงสุดนะครับ high เลย ครับเบรกหนักมากนะครับ ตัวเกียร์ตรงเกียร์สายทำงานได้สมบูรณ์ดีชุดเฟืองทดกำลังทั้งหลายก็ ถอดล้างให้ใหม่นะครับเปิดเช็คให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวระบบ manual ทำงานได้สมบูรณ์ดีนะครับชุดเฟืองขับระบบ manual นะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับส่งงานครับ